มันได้กลิ่นว่ะเพื่อนๆแบบมันได้กลิ่นส้มอ่ะนี่คือแบบผสมกันนะคะเพื่อนๆสีไม่ค่อยแบบแตกต่างกันเท่าไหร่สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะในช่อง ploytanny เนาะวันนี้นะคะพลอยก็มาด้วยแบบว่าหน้าที่แบบค่อนข้างเต็มนิดนึงนะแต่ว่าเหลือแค่ปากเท่านั้นนะคะที่ยังไม่ได้ลงมาเพราะว่าวันนี้เนาะจะมาลองเครื่องลิปสติกออกใหม่จากเซเว่นนะคะมาอัปเดตกันนิดนึงเนาะนี่พลอยก็เลยไปได้ตัวนี้มานะจ๊ะเป็น U Star นะคะ Fresh Up Velvet Lips นะคะนี่ คือที่พลอยไปเห็นจุดเด่นของเขาคืออะไรรู้ปะเขาบอกว่ามันเป็นลิปสติกที่เป็นแบบว่า fruity อ่ะเป็นผลไม้อ่ะเพื่อนๆพลอยก็เลยแบบหยิบมาลองนะคะอันนี้พลอยเห็นในเซเว่นนะมีแค่2สีนะคะไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมากี่สีหรือยังไงอะไรเนาะนี่แล้วก็สีที่1นะคะจะเป็นรสส้มโชยุนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะจะเป็นสี02นะคะจะเป็นรสแอปเปิลนะคะนี่โอ้โหคือน่าลองมากเลยนะเพื่อนๆแบบลิปผลไม้นะคือยังไม่เคยลองเหมือนกันนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเขาบอกว่านี่ข้างล่างนะคำเคลมข้างล่างเขาบอกว่ามันเป็น100% fruit and mineral pigment นะจ๊ะคือแบบ 100% แบบว่าผลไม้เนอะแต่ก็อาจจะไม่ได้ 100% อะไรขนาดนั้น <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าไม่ได้ลองกับสัตว์นะแล้วก็ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ พาราเบนก็ไม่มีนะจ๊ะนี่เนาะ เดี๋ยวมาดูคำเคลมข้างหลังกันดีกว่าว่าเขาบอกมาว่าอะไรบ้างเขาบอกว่า สองตัวนี้นะคะ pigment ให้แบบว่าสีที่ชัดเจนนะแล้วก็ มีสารบำรุงจากธรรมชาติด้วยนะคะเช่นน้ำมะพร้าวออร์แกนิกเนาะแล้วก็น้ำมันสกัดจากดอกทานตะวันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสีแรกเลยดีกว่านะเพื่อนๆเป็นสียูสุนะคะนี่ เป็นสี01นะยูสุก็คือส้มนั่นแหละเนาะ เป็นส้มยูสุนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า แพ็กเกจก็ ค่อนข้างแบบว่ากระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดเนาะนี่ มาแกะดูข้างในอ้าวกลับหัว เดี๋ยวมาขอดมกลิ่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบ ธรรมชาติอะเป็นแบบ มันได้กลิ่นว่ะเพื่อนๆแบบมันได้กลิ่นส้มอะ เดี๋ยวมาพลอยสวอสีที่หลังมือให้ดูก่อนเนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบว่าส้มเป็นส้มอมชมพูนิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่ได้ส้มจ๋าเนาะ นี่ กลิ่นส้มคือแบบชัดเจนมากเลยนะ แล้วก็เนื้อลิปของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ matte เลยนะคะเพื่อนๆแบบ เป็นเนื้อ matte เลยนะนี่ ดูดิ เดี๋ยวมาลองทาที่ปากกันดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
Red eyes, strobe lights moving across the walls. You're looking like a movie star, but I don't know just what you are.
อันนี้คือพลอยแบบว่าไม่ได้ blend นะ นี่คือเป็นสีส้มเลยนะ ออกมาแบบว่าทาออกมาที่ปากคือแบบค่อนข้างส้มเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลอยจะใช้นิ้ว blend ดูนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
You're shining bright as crystal, moving like a twister. Ooh, I'm swaying to the hits, boy, loving every disco. Ooh.
พอ blend ออกมาแล้วสีก็ยังแบบว่าค่อนข้างที่จะ ปากดูแบบ burn มากเลยนะเพื่อนๆ สีคือแบบ เด่นมากอะทรีทเมนต์สีนะคะ คือสีค่อนข้างที่แบบชัดเจนนะเพื่อนๆ แต่ว่า เพราะว่า ตัวเนื้อลิปสติกอะเขาเป็นเนื้อ matte ใช่ปะ แล้วพอเราลงไปที่ปากเห็นไหม มันค่อนข้างจะแบบว่า matte แล้วพอเราทาไปมันเป็นขุยๆอะมันเป็นแบบ มันตกล่องอะเพื่อนๆ มันไม่แบบเนียน มันไม่แบบ เรียบไปเลยเนาะ อ่ะ อันนี้แบบสีแรกนะจ๊ะ อ่ะ มาดูสีที่2กันนะคะเพื่อนๆ เป็นสีแอปเปิลนะคะ นี่เนาะ เป็นสีเบอร์2นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้พลอยไปทาแบบลิปบาล์มมาแล้วเนาะ เพื่อให้ปากมันแบบไม่แห้งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทาลิปบาล์มแล้วมันจะ เหมือนกับเมื่อกี้ไหมเนาะ ว่าสีมันจะแตกต่างไหม หรือว่ามันจะแบบ ทาไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาสวอชสีให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดมก่อน เพื่อนๆแอปเปิลมากอะ ไม่กลิ่นนี้หอมมากเลยอะชอบอะ อ่ะ มาดู อันนี้นะจะสวอชสีนี้ให้ดู โห ว้าว นี่ อันนี้เป็นสีแอปเปิลนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเป็นโทนชมพูนะ แต่แบบชมพูค่อนข้างที่จะแบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะนี่ อันนี้แบบใช้นิ้ว blend ให้ดู สีนี้ดูแบบ สวยอะ เดี๋ยวมาลองที่ปากกันดีกว่านะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
So you say you're loving somebody else.
That I am only for tonight. Yeah, you say you're gone and still you're in my bed. You're loving how I read your mind. So you say.
อันนี้เป็นสีแอปเปิลนะคะเพื่อน สีก็จะเวลาทาที่ปากกับที่มือค่อนข้างสีแตกต่างกันนิดหนึ่งนะจ๊ะทาที่ปากสีค่อนข้างที่จะออกไปในทางที่ส้มนะแต่เนี้ยจะส้มน้อยกว่าไอ401เมื่อกี้นะอันนี้จะออกแบบส้มก่ำๆส้มแดงๆหน่อยอันนี้คือพลอยสามารถทาแบบ ปกติได้เนาะชีวิตประจำวัน แล้วก็กลิ่นเรื่องของกลิ่นคือแบบให้ผ่านเลยนะคะเพื่อนๆกลิ่นคือแบบโอ้โห แบบหอมมากเลยนะ กลิ่นแบบดีอะ อ่ะเดี๋ยวพลอยจะขอลงแบบทั้งสองสีเนาะผสมกันนะคะมาดูกันว่าผสมกันแล้วจะออกมาเป็นยังไงอะอันนี้พลอยทาสีแอปเปิลไปแล้วเนาะเดี๋ยวพลอยจะลงเป็นสีส้มโชยุนะส้มยูสุนะคะ ทับเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
Seems like your type to be on the floor. You're looking for a kind of queen. The
นี่คือแบบผสมกันนะคะเพื่อนๆสีไม่ค่อยแบบแตกต่างกันเท่าไหร่นะพอทาออกมาเหมือนแบบสีตัว01อะค่อนข้างแบบออกไปในทางส้มเลยนะเวลาแบบทาลงที่ปากเนาะแต่ตอนสวอตที่มือคือสีสวยมากเพื่อนๆแต่พอมาลงที่ปากเอ๊ะมันคนละสีกันวะ มันออกแบบเป็นโทนส้มๆนิดนึงนะอ่ะ มาสรุปทั้งสองสีนะคะที่พลอยเอามาลองกันในวันนี้นะเพื่อนๆบอกเลยว่าสีนะคะทรีทเมนต์ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่า ลงที่ปากแล้วทำไมมันคนละสีกับที่เราสวอตที่มือเนาะเพราะว่าผิว ลิปพลอยน่าจะค่อนข้างเข้มนิดนึงเนาะคือแบบว่ามันอาจจะสีแตกต่างกับที่มือเนาะเวลาสวอตที่มือมันก็เลยแบบสีไม่เหมือนกับที่เราลงที่ปากนะคะอันนี้ก็ เนาะแล้วก็พลอยเป็นคนผิวเข้มด้วยแหละสีมันเลยค่อนข้างที่จะแบบเปลี่ยนนิดนึงนะ แล้วก็ส่วนกลิ่นนะหอมมากเลยแบบกลิ่นแบบผลไม้จริงๆนะเพื่อนๆกลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิลจริงๆนะ ส่วนตัวทรีทเมนต์นะคะไอตัว texture นะตัวแบบเขาเรียกอะไรนะ เนื้อสัมผัสนะคะพลอยว่า สีส้มอ่ะ01อ่ะ เวลาพลอยลงไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะ matte นะเพื่อนๆแล้วมันก็แบบ มันไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่อ่ะมันเป็นแบบว่าตกร่องแล้วมันก็เป็นแบบขุยๆนิดนึงเนาะรอบสองพลอยก็เลยลองทา ลิปบาล์มแล้วก็ลง402นะคะสรุปแล้วว่าพอลงลิปบาล์มอ่ะพอเราลง402อ่ะปากค่อนข้างที่จะแบบว่า ทาติดนิดนึงอ่ะไม่ได้แบบแห้งไม่ได้ matte อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่า402ลงที่มือมันก็ texture แตกต่างกับ401นะงงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงอะไรเนาะอ่ะสรุปแล้วก็คือ สีค่อนข้างชัดเจนนะคะเพื่อนๆแล้วก็กลิ่นค่อนข้างแบบหอมเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีแบบบำรุงอะไรต่างๆนานามาด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้นะคะตัวนี้มีจำหน่ายขายที่เซเว่นนะคะราคา139 บาทนะคะต่อ1แท่งเนาะ ลองไปลองดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบลองใช้แล้วหรือว่าเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ลองใช้หรือว่า ลองใช้แล้วชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเรามาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เนาะว่ามันเป็นยังไงใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแค่นี้แหละ อ้อ เพื่อนๆเพิ่งรู้ว่ามันต่อกันได้ <laughs> พลอยเอามันมาต่อกัน เป็นแบบแท่งเดียวกัน <laughs> โอเคส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะมีแค่นี้แหละลิปสติกมารีวิวลิปสติกสั้นๆง่ายๆอัปเดตลิปสติกใหม่จากเซเว่นนิดนึงเนาะไม่ได้แบบรีวิวไปนานนะคะ อ่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าพลอยจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกอย่าลืมรอติดตามกันนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พลอยนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามให้พลอยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดเวลา พลอยอัพคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย